ข่าวดีครับทุกคนทำเอาแฟนคลับน้ำตาไหลเลยนะครับ เมื่อพ่อเอกพูดแบบนี้และไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะครับ
หลายถาม
แต่ว่าตอนมาใหม่ๆเนาะผมจอดรถอยู่ข้างหน้าผมบ่กล้าเข้ามาจอด
เออ
จอด <laughs> บอกกันอยู่สามคน เนี่ยมามันใหญ่แน่นอนก็
เออ
จะได้จากไอ้คนผมคนคือหลายเลย
เออ
บ่กล้าเข้ามาอีหลีได้จอดบอกโดนหนึ่งเลยจอดอยู่นี่ข้างหน้า
คันทั้งเส้น
เขามาพังความบางพอคนหลายๆที่เพิ่นสิเว้านำเฮาบ่เป็นจังซี่แม่นบ่
ทุ่มอะไรบ้างเถอะสาม
ไปหานอนตามปั๊มในตอนนั้นพากันนอนจอดนอนตามปั๊มเพราะว่า
เออปีดีเนี่ย
แม่น
ปะ
นอนในรถนอนในรถ
อาบน้ำน้ำปั๊มนอนในรถ้
อู สู่คักเนาะ
เอามาใหม่ๆไป
ที่แรงนอนในรถ
อืม
บ่ฮู้ทางนี้ที่ไรบ่ฮู้ไปทางใดจังซี่นะก็พากันไปนอนนำปั๊มให้แต่ได้ตามเบิ่งซะก่อนยันมันอยู่บ่ได้
ไปหอ
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับวันแรกที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ก้าวเข้ามาในโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพ่อเอกครับทุกคนก็เผยนะครับว่าตัวเองเนี่ยก็จอดรถเอาไว้ข้างนอกเนาะเพราะว่าไม่กล้าเข้ามานั่นเองจอดรถอยู่หน้าโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนานมากเลยนะครับทุกคนกว่าจะกล้าตัดสินใจเดินเข้ามาหาพ่อโจในวันนั้นครับถ้าทุกคนยังจำคลิปนั้นได้ครับทุกคนเป็นคลิปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือพวงมาลัยมากราบพ่อโจวันแรกที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับและวันนั้นอุ๋งอิ๋งก็ยังพูดเอาไว้อีกนะครับบอกว่าวันนั้นเนี่ยยังไม่มียูทูบเบอร์มาถ่ายลาเลยนะครับพ่อโจเนี่ยก็เลยบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยยูทูบเบอร์ยังไม่รู้จักหนูนะครับเพราะว่าตอนนั้นอุ๋งอิ๋งก็ยังไม่ได้มีชื่อเสียงใช่ไหมครับเราไปโฟกัสตรงคำพูดของพ่อเอกครับทุกคนที่พูดเอาไว้นะครับบอกว่า เหตุผลที่ไม่กล้าเข้ามาเนี่ยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะคุยกับบอสโจยังไงอายไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนครับทุกคนแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนบ้านๆครับทุกคนเป็นคนบ้านนอกเป็นคนที่แบบว่าบ้านๆติดดินนะครับทุกคนไม่รู้ว่าเข้ามาเนี่ยจะมีคนพูดกับตัวเองไหม นี่คือคำพูดของพ่อเอกนะครับทำเอาแฟนคลับน้ำตาไหลเลยรวมถึงอุ้มอิ่มข่าวกระแสนี่แหละครับทุกคนที่ได้ฟังคำพูดพ่อเอกแล้วเนาะเรารู้สึกว่าโอ้โห น้องมาถึงทุกวันนี้เนี่ย ดีใจมากๆดีใจแทนพ่อเอกดีใจแทนแม่หน่อยมากๆเลยนะครับและเราเนี่ยได้เห็นความเป็นพ่อเป็นแม่ในช่วงที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องมาอยู่กับวงใหม่ๆตอนนั้นก้าวเข้ามาอยู่กับวงแล้วก็เดินสายเองใช่ไหมครับพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยทุกคนไปนอนข้างปั๊มอยู่ใกล้ๆที่ลูกสาวแสดงเพื่อที่จะดูว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ได้หรือเปล่าคือไปจอบลูกสาวว่างั้นเถอะครับทุกคนพ่อเอกแม่หน่อยเนี่ยขับรถตามนะครับนี่คือความเป็นพ่อเป็นแม่ที่เป็นห่วงลูกนะครับเขารักลูกสาวมากๆแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยถือว่า น้องยอมทิ้งการเรียนนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวครับ เด็กผู้หญิงคนนี้บอกเลยนะครับว่า อุ้มอิมเชื่อว่าน้องเป็นตำนานจะกลายเป็นตำนานของคนสู้ชีวิตจริงๆนะครับทุกคนยอมแม้แต่สละการเรียนน่ะเพื่อที่จะออกมาตามหาความฝันของตัวเองนะครับแล้วก็ คืออุ้มอิมอะจุกตรงที่ตอนที่พ่อเอกบอกว่าไม่กล้าเข้ามา อยู่ที่โดมสาวน้อยเพราะว่า เป็นครอบครัวที่บ้านๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเดี๋ยวพูดแล้วน้ำตาจะไหลนะครับพูดแล้วน้ำตาจะไหลคือเราได้ฟังคำพูดพ่อเอกนะอุ้มอิมดูตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับแล้วกลับมาพูดอีกเนี่ย เราก็ยังรู้สึกว่า เรานึกถึงเนาะนึกถึงตอนที่ครอบครัวเราสู้ชีวิตเหมือนกันก็เลยแบบมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเวลาได้ยินที่พ่อเอกแม่หน่อยพูดแล้วเนี่ย เรามันจุกอะครับทุกคนมันจุกทุกคนเป็นเหมือนอิมไหมแล้วก็อย่างที่แม่หน่อยกับพ่อเอกเนี่ยพูดว่าไปเฝ้าลูกตัวเอง อยู่ข้างๆปั๊มไปนอนในปั๊มน้ำมันนะครับชีวิตแบบสู้มากไม่รู้จะไปทิศทางไหนและยังไม่รู้เลยว่าลูกเนี่ยจะดังหรือเปล่านะครับ นี่คือความเป็นพ่อเป็นแม่ครับทุกคนไม่ว่า จะยากดีมีจนแค่ไหนคำว่าลูกอะครับทุกคนเขาก็เป็นห่วงลูกหมดเราก็เลยนึกถึงครอบครัวของเราเหมือนกันนะครับทุกคน นี่แหละคนที่จะเป็นดาว อุ๋งอิ๋งก็เลยไม่กลัวความลำบาก เขาก็เลยสู้เขาก็เลยอดทนได้กับทุกคำพูดเนาะของชาวเน็ตอะไรต่างๆครอบครัวนี้ก็เลยผ่านมาได้ทุกๆคำพูด ยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับและ อุ๋งอิ๋งได้เป็นพรีเซนเตอร์ดังระดับประเทศขนาดนี้ก็คือเป็นความภูมิใจของพวกเราเนาะเป็นความภูมิใจของ FC แฟนคลับนะครับที่เชียร์น้องแล้วก็สนับสนุนน้องมาจนถึงทุกวันนี้นะครับและอีกหนึ่งคนเลยที่เราลืมไม่ได้เลยก็คือคนที่ให้โอกาสน้องนั่นก็คือบอสโจยมนินทร์นะครับบอสโจก็พูดเสมอนะครับทุกคนว่ามันคือสิ่งลี้ลับมันคืออะไรก็ไม่รู้ที่มองไม่เห็นอยู่ดีๆบอสโจก็ให้อุ๋งอิ๋งไป test บนเวทีวันนั้นน่ะมันเหมือนแบบผีผลักอะครับทุกคน มันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับและน้องไม่ได้ฟลุกนะครับอุ๋งอิ๋งไม่ได้ดังแบบฟลุกๆน้องต้องสะสมความสามารถของตัวเอง มาโดยตลอดครับทุกคนเพื่อที่จะมาทุบวันที่มาออดิชั่น ฝึกฝนกว่าคนอื่นอายุน้อยเท่านั้นแต่ฉันจะต้องฝึกฉันจะต้องผ่านมาทุกสนามทั้งรถแห่ทั้งหมอลำซิ่ง อุ๋งอิ๋งผ่านมาหมดอุ๋งอิ๋ง ชิมลางมาหมดแล้วก่อนที่จะมาหาพ่อโจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ฟลุกความสามารถน้องล้วนๆเช่นเดียวกันและ โชคชะตาเหมือนกันครับทุกคนที่วันนั้นน่ะจะทำให้น้องและครอบครัวดังแล้วก็มาลัยพวงแรก ที่พ่อเอกได้มีการมอบให้น้องวันนั้นนะแบงค์20แม่หน่อยก็พูดว่าทำเองด้วยนะ มาลัยพวงนั้นคือทำเองทั้งหมดเลย ดูในเน็ต อยากจะไปให้กำลังใจลูกสาว และพอให้กำลังใจลูกสาวเสร็จแล้ว ครอบครัวเขาก็ต้องเอาเงินตรงนั้นน่ะมาใช้ ซึ่งตอนนี้หลายคนถามหามาลัยพวงนั้นใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าพ่อเอกเก็บไว้ในวันนั้นก็คงจะมีค่ามหาศาลมากๆ ซึ่งตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าห่ม ของใช้ส่วนตัวของอิง มีมูลค่าหมด แม้กระทั่งลูกหมาที่อุ๋งอิงจับลูกสุนัข ลูกโดโด คนก็ยังจะมาประมูล 50,000 บาท ทุกคนคิดดูสิแล้วผ้าห่มคนอยากจะประมูลเป็นล้านน่ะนี่คือสัญลักษณ์ของคนสู้ชีวิตเนาะ น้องสุดจริงๆอุ๋งอิงนะครับ สุดยอดมากๆ นี่แหละเหตุผลที่ทำไมคนถึงรักทำไมอุ้มอิ่มถึงเข้าไปดูน้องเรื่อยๆ เข้าไปดูน้องทุกวันนะครับ บางทีไลฟ์บางทีช่องอื่นไลฟ์นี่ก็จะเข้าไปดูเข้าไปจอบอุ๋งอิงนะฮะ น้องทุกคนมันคือความสุขจริงๆของ FC แฟนคลับ และทุกวันนี้น้องเป็นยังไงอุ๋งอิงก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ ทุกคนน้องไม่เปลี่ยนแปลงเลยจริงๆนะครับ นี่คือเหตุผลที่คนเนี่ยถึงรักน้องมากมายขนาดนี้นะครับ ทุกคนและวันนี้ดีใจกับน้องด้วยนะครับที่ อุ๋งอิงนะครับ น้องเนี่ยก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับทุกคน นะครับทุกคนของหลาย ๆ ที่เลย ดีใจกับน้องจริง ๆ นะครับ นะเป็นกำลังใจ นะครับให้กับ อุ๋งอิงแล้วก็ ทางด้าน องค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยที่มีเพชรเม็ดงามเข้ามา แล้วน้องก็ส่งเสริมให้วงแบบดังมากๆตอนนี้คือเป็นวง top ของประเทศไทยแล้วนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจเนาะให้กับลูกสาวอุ๋งอิงนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อเอกพูดก็จะร้องไห้ไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะยินดีกับพ่อเอกแม่หน่อยด้วยนะครับ